Hi guys, this is my channel ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thenene นะคะ วันนี้เห็น outfit ของเราแล้วรู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่ามันจัดจ้านขนาดไหน เพราะว่าวันนี้เราจะไปคอนเสิร์ตของ โฟร์อีฟ แต่ว่าถ้าเราไปดูคอนเฉยๆ มันก็จะธรรมดาไปใช่ไหมคะทุกคน วันนี้เราเลยจะให้แฟนคลับ โฟร์อีฟ หรือว่า Foreye เนี่ย มาเล่นเกมกับเรานะคะ เกมนั้นก็คือเกมทายเมนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเมนของเราก็คือพี่โจริน คือโดนพี่เขาตกตั้งแต่ช่วงอูลาลาอูลาลาเลยแหละ <laughs> ใครทายถูกแล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะคะ ทายผิดก็มีให้เหมือนกันเพราะว่ามาร่วมทำคอนเทนต์ด้วยกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าคอนเลยดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานกันแล้วนะคะ แล้วก็หาแฟนคลับมาได้แล้ว วันนี้เราจะให้เขามาเล่นเกมทายเมนของเรานะคะ คิดว่าเราเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
เอ่อโจลินครับ
คิดว่าใครคะ
อาไอครับ
มีคนถูกนะคะ ก็คือพี่คนนี้
แฟนคลับโจลินแล้วอึ้งงาน
จริง พี่เมนใครกันคะเนี่ย
โจลิน
ตาออม
ค่ะโจลินค่ะ คิดว่าเราเมนใครใน โฟร์อีฟ คะ
เอ่อคิดว่าโจลินค่ะ
คิดว่าอาอายค่ะ
อ๋อคิดว่าโจลิน
ใช่ค่ะ หนูเมนโจลินค่ะ คิดว่าเราเมนใครคะ
คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นน้องแฮนนาละกัน ดูจากการแต่งตัวอะไรอย่างงี้ น่าจะแบบทรงแฮนนา
บอกเลยว่าใกล้เคียงนะคะ แต่ว่าเมนโจลินค่ะ
เป็นโจลินเหมือนกันเสียดายมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้รางวัลเหมือนกันค่ะคิดว่าเราเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
พันไหมคะ
ใกล้เคียงนะเพราะแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเราเราใบให้ว่าเป็นเมนแรป
โจลิน
ต้องค่ะ คิดว่าเราเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
อันทายคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทายหนูทายหนู
เอ่อตาออมค่ะ
อุ้ย
เอ่ออาอายแล้วกันค่ะ
บอกเลยว่าทั้งคู่ใกล้เคียงมากยังไม่มีคนถูกเลย เดี๋ยวใบให้ว่าเป็นเมนแรปค่ะ
พันเหรอคะ ฝ้ายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเมนโจริน แต่ไม่เป็นไรค่ะ คิดว่าเราเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
อ๋ออ่าโจลินเหรอคะ
อุ้ยถูกด้วย
เมนโจลินเหมือนกันค่ะ
เมนโจรินเหมือนกันเหรอหาโจรินก่อน คนได้โจรินเยอะมากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆ
ได้ทุกคนรักทั้งวงเหมือนกัน
มีเมนเฉย
อืมคิดว่าเราเมนใครคะ
อาอายค่ะ
แฮนนาค่ะ
ไม่ค่ะ
บอกเลยว่าไม่ถูกสักคนหนึ่งใช่แล้ว ว่าเราเป็นเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
อืมโจลิน
ไม่
อุ้ยใกล้เคียงพี่โจลินนั่นเองเมนโจลินกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะเป็นโจลินโจไม
ไม่ค่ะ
โอเคค่ะ คนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ คิดว่าเราเป็นเมนใครในวง โฟร์อีฟ คะ
ขอแบบใบ้ได้ไหม
เมนแรป
เป็นแรปมีความเท่ไหมหรือว่าสายเปรี้ยว
เท่
โจลินเหรอ
ถูกต้องอย่างแล้วเมนใครคะเนี่ย
ให้ทายดีกว่า
ดูจากการแต่งตัวแล้วในวันนี้
การแต่งตัวบอกไม่ได้เพราะว่ามีเมนสองคนแต่ว่ามีที่รักที่สุด
อ้าว ตาออม
ใช่ไหม
ถูกต้องทายถูกด้วย
ต่อจากนี้จะเป็นการเข้าไปชมคอนเสิร์ตกันแล้ว บอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกของ โฟร์อีฟ ดีมากๆ ประทับใจสุดๆ ชอบโซโล่โชว์ของทุกคนเลย มีสไตล์ที่ชัดเจน สะกดคนดูได้ และมีสิ่งหนึ่งที่ได้รู้คือ โฟร์อีฟ อะมีคนรักอยู่มากมายรายล้อมเต็มไปหมดเลย เก่งมากๆ เติบโตขึ้นสุดๆ และสุดท้าย Foreye มีอะไรอยากบอก โฟร์อีฟ ด้วยนะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
ก็สู้ๆนะครับ จะคอยติดตามผลงานไปเรื่อยๆเลยครับ
ก็เป็นกำลังใจนะครับผม ใช่ เห็นคนแบบคนไทยกลับมาฮิต T-Pop ก็แบบดีใจด้วย
โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ บ้าง
ก็เอ่อติดตามผลงานนะครับ เก่งกันทุกคนเลย รอดูผลงานต่อไปเรื่อยๆ ทำเพลงดีๆออกมาให้แฟนคลับได้ดูครับ
ค่ะก็ โฟร์อีฟ ก็เก่งกันมากๆค่ะ คืออยากทำอะไรก็ก็ทำเลย พวกเราพร้อม support ตลอดค่ะ
ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ บ้างคะ
ก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจเต็มที่นะคะ ก็ให้อยากให้แสดงเต็มที่ค่ะค่ะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
ก็เป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆเรื่อง เพราะว่าเขาก็เป็นกำลังใจให้เราในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าอยากมาให้กำลังใจเขาในงานใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
ก็ทำเขาได้เต็มที่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
อ๋อ ก็เก่งมากๆ รู้ว่าพยายามกันมาเยอะมากๆ แล้วแบบคุณ deserve มันที่จะได้รับแบบความรักจากแฟนๆ ทุกคนนะคะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ บ้างคะ
บอกว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดนะ สู้ๆ
ก็ support ตลอดแล้วก็รักนะคะ
มาหาแล้วนะ แล้วก็จะคอยมาหาตลอดไปค่ะ
นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
รักน้องๆมากเลยค่ะ ว่าขอบคุณที่จัดคอนสู้ๆน้องทำได้เก่งมากค่ะ
ภูมิใจในตัวน้องมากค่ะ
ถ้า โฟร์อีฟ ดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรกับ โฟร์อีฟ คะ
อยากจะบอก โฟร์อีฟ ว่าแบบยินดีกับทุกความสำเร็จของ โฟร์อีฟ จริงๆ แล้วก็ความพยายามอะคือคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย โฟร์อีฟ เป็นวงที่โชคดีนะ อยู่ค่ายที่ใหญ่อยู่ค่ายที่อะไรแต่เรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่ โฟร์อีฟ ทำมันคือมาจากความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของ โฟร์อีฟ จริงๆอะไรอย่างเงี้ยการมาเจอกันมันเหมือนเป็น destiny ไม่ใช่แค่ตัว โฟร์อีฟ มันทั้งตัว Foreye แล้วก็ตัว โฟร์อีฟ เองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะขอบคุณ โฟร์อีฟ ที่เลือกมาเป็นศิลปิน ขอบคุณที่ไม่ท้อและอดทนมาตลอด ขอบคุณที่ฝึกฝนตัวเองจนมาเป็นศิลปินในวันนี้ เราจะคอยเฝ้ามองการเติบโตของ โฟร์อีฟ ไปเรื่อยๆ support โฟร์อีฟ ในทุกเส้นทางที่เลือกเลย อยากให้ โฟร์อีฟ รู้ไว้ว่า Foreye จะอยู่ข้างๆเสมอ
ขอบคุณมากนะคะ ดูคอนให้สนุกนะ ขอบคุณค่ะ เราเราอยู่โซนเดียวกัน เราไปดูคอนด้วยกัน ใบ้ให้ว่าเป็นเมนแรป
เป็นแรปหรอ
เรานะคะ อันนี้เมนใครกันคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี โอเคเลิศมาก keep ทั้งวงเลย พี่ไม้ mass มากค่ะถามใครก็เมนพี่ไม้เพียบเลย
ทายเมนหนูนะคะว่าหนูเป็นเมนใครในวง ได้ได้ได้